ค่ะสวัสดีค่ะอยู่กับเราทางช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะคะ ตอนนี้เราก็ กลับมาจากแห่นาคเสร็จแล้วนะคะ พอดีว่าในขบวนไม่มีโอกาสได้ไลฟ์เลยนะคะเพราะว่ามีแต่เพลง มีแต่ เปิดเพลงแบบว่าต้นฉบับทั้งนั้นนะคะไลฟ์แรกของเราก็ติดแดงอยู่ ทำอะไรไม่ได้เลย ตอนนี้ก็คือเดินทางกลับมาถึงแล้วนะคะ ร้อนนะคะอากาศร้อนมากๆต้องให้พี่แซม เข้าห้องอาบน้ำรอนะคะวันนี้ แห่นาคก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้
ขาก็หมดแรงนะครับ
โอ้
ต้องใช้เสาเป็นที่
ควานก็หมดแรง เพราะว่าระยะการแห่เนาะจากบ้านโอ้ทีแรกก็อ้อมบ้านก่อนเนาะ
ครับ
อ้อมบ้านอ้อมหมู่บ้านตะกลางนะคะแล้วก็แต่ว่าไม่ได้อ้อมทั้งหมดนะคะอ้อมแค่ส่วนหนึ่ง พออ้อมหมู่บ้านเสร็จก็ แห่ไปวังทะลุนะคะวังทะลุก็ประมาณจากบ้านตะกลางไปก็2 โล
ประมาณ2 โลถึง3 โลนะครับ
2 โลกว่าเกือบ3 โลนะคะ เดินไปเดินมา
ก็รวมๆไปก็4 โลนะ เดินไปเดินมาทั้งหมด 5 โล
4-5 โล ประมาณนั้นนะคะวันนี้ คลายร้อนก่อนคลายร้อนก่อน ไม่ถูbanana นะจะได้ออก
โอ้ไม่ถูเลยครับเพราะว่าถูเมื่อเช้าเยอะ
พาไปเล่นน้ำชีก็ไม่ยอมเล่นนะคะ น้ำชีหรือน้ำมูลตรงนั้น
แล้วก็ น้ำมูลน้ำชี มูลน้ำชีก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละครับ
สังเกตที่อาการควานค่ะ ใช้เสาช่วยนะครับใช้เสาช่วย อาบเองเลยค่ะอาบเองเลย ไม่ต้องมีคนฉีดให้นะ ถ้าถูออกนี่ขมิ้นจะออกเยอะเลย ไม่ยอมถู พี่แซมดูดน้ำเป่าเองนะคะ เหมือนคนนะคะได้อาบน้ำช่วงนี้ก็จะไม่อยากขึ้นเนาะ เพราะว่าเย็นสดชื่น เดี๋ยวมีงานแห่วันที่ไหนคะ
7-8 นะฮะ
วันที่7อยู่ที่
พูดถึงนะครับ
วันที่7อยู่ที่โกสุมนะคะมีช้างทั้งหมด4เชือกเนาะ มีพ่อพลายหนุ่มเสก พ่อใหญ่ศรีทับไทย พี่แซมซั่นแล้วก็พลายแก้วนะคะ โกสุมนะคะโกสุมพิสัย อย่าลืมนะคะติดตามกันด้วยนะคะหรือว่าท่านใดอยู่ใกล้ๆแถวนั้นก็ มาพบปะ เจอกันได้ค่ะ ไม่ถูหน้าออกหน่อยพี่แซม ไม่ยอมถูเลยนะคะดู เพราะว่าเมื่อเช้าควานให้ถูเยอะแล้วแต่จะไม่คันแล้วนะคะ
ไป ดูข้าวแล้วครับ
โอ้ฉีดออกเองนะขมิ้นมันออกเยอะเลย อ้าวจะเดินไปไหนครับ เดินเอาเสบียงก่อนหรือเปล่า เก็บเสบียงก่อนเก็บเสบียงก่อน โอ้ ให้นาตะกูกยิงจะออกเลย โอ้ หอบเลยครับหอบไปเลย เอาไปเยอะได้กินเยอะ ยังไม่พอเขายังไม่พอว้าว หอบเสบียงไปกินเองนะคะ ตรงไหนเย็น ส่วนพี่ขวัญเราช่วงนี้ก็ พักยาวๆนะคะเพราะว่ามีแต่งานพี่แซมเลยเดือนนี้ อ๋อครับผู้จัดการมาทำไมแฟจะไปขุดทำไมนั่นนะ วันนี้ถือว่า เสร็จภารกิจงานแห่นะคะ แบบที่ไม่ต้องเสียค่าน้ำมัน เพราะว่าใช้ เดินไปนะคะ ช่วงนี้ควานก็จะบริการน้ำ ทุกเชือกนะคะเพราะว่าอากาศร้อน ต้อง3เวลานะคะ ช้างก็จะได้เพิ่มความสดชื่นนะคะเพราะว่าอากาศร้อนจริงๆ ตอนนี้ก็ถึงคิวคุณตาแล้วนะคะนี่ เด็กๆก็น่าจะได้ เอาเจ้ากาแฟ ดูนะคะดู อี ไม่มีใครกล้าทำอะไรเจ้ากาแฟนะคะ ว่าเป็นผู้จัดการในซุ้ม
เราไปเข้าแล้ว แห่แล้วเราแต่ที่ ดูนี่
เจ้าวาวาครับวาครับ ครับกันเลย ครับ เสียงด้วย ไม่สนเลยครับทีนี้เอานอนลงแล้วเอา
ลอย ไปช้างตัว
ไม่มีอะไรล่อนะคะเขาไม่ยอม จานเตยกินนะจิดู อากาศร้อนมากนะคะวันนี้อากาศร้อนมากเลย ดีที่แห่ช่วงเช้านะคะจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ถ้าช่วงบ่ายนี่โอ้ ไม่อยากจะพูดเลยนะคะ ยังไงก็ ขอยุติการไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะยังไงฝากติดตามในช่องด้วยนะคะช่องพลายแซมซั่นขวัญเมืองนะคะฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ